ไม่จำเป็นต้องเห็นอารุยนะครับ หรือจำเป็นต้องเห็นอารุย มีค่าเท่ากันเห็นไม่เห็น โอเคเนาะ แต่สิ่งที่มันคอรสอนนี่สิ เห็นไหมไอ้คานเห็นไม่เห็นจริงเขาบอกแล้วครับมันเป็น SPD ยังไงมันก็เป็น SPD 2 ถ้ามันไม่เป็น SPD มันก็เป็น FF ที่วิ่งขึ้นหัว มันก็เขียนตัวรหัส แต่นี่มันครสรหัส มันคอรหอเราคอรสรหัสถ้าเป็นอย่างนี้นะ ถ้าเป็นเจียนนะ อันนี้มันสั่น พับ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 สั่นปุ๊บ มันก็เป็น non-con แล้ว อีตัวสั่น non-con เนี่ยครับทางที่ดีนะครับเจนเฟรนช์ เอาจุดนี้ครับ ไปทำ douche ครับ หลับตาทำ douche สลับ กับยูชแล้วแต่ความเหมาะสม นอนทำทิ้งตัว น้อยชิ้น ปิดประตูหน้าต่างให้เรียบร้อย แล้วก็เอาไปนึกคิดครับ เอาไปวน loop แต่วน loop ตรงนี้เราจะอยู่บน อ่างแจ่วออน ให้ตัวแจ่วออนนะครับ มันคลุโชนไอ้ non-con ตัวนี้คือเอามันไปเผานั่นเองเหมือนเผาข้าวหลามอะครับ เหมือนเผามันเผาอะไรก็ตามพวกเผามะพร้าวอะครับ ดูซิว่าหลังจากที่เผาเอาตามความพึงพอใจหลับได้หลับเลยนะ ไม่ต้องสนจุยนะ หลับได้หลับเลย อย่าลืมว่าหน้าต่างประตูเปิดให้อากาศมัน flow ด้วย โอเคเนาะลองทำดูเจียนก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร ฝากให้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากให้เราไม่เข้าใจกันฝากให้เราไม่ต้องไปน้ำมันทางถนนทางอ้อมโลกนี้จะได้อยู่ไม่ได้ครช ทุกอย่างฟังอย่าเชื่อหารสองคุณเฟ้ย